ยุคนี้ต้องกราบพระ
ครับ
ต้องสวดมนต์นะยุคนี้ฮะ อาศัยใครไม่ได้ต้องอาศัยตัวเองฮะ
ตัวเอง
อาศัยตัวเองฮะ ยุคนี้ต้องอาศัยตัวเองให้จิตอยู่กับพระ ให้มากที่สุดท่านบอก หลวงปู่หลวงพ่อท่านสอนไว้
ครับ
มันจะมีเหตุการณ์เยอะแยะไปหมดเลยท่านบอก อย่าทิ้งพระ ห้อยพระหลวงตาจะไม่ทิ้งเวลานอนก็กำ สวดแล้วก็หลับ
ครับ
มันจะตัดคลื่นไม่ดีฮะ คลื่นกรรมที่เรามีในอดีตเนี่ยมันจะไม่มาเพราะจิตเราอยู่กับพระ
ครับ
มันเป็นสายใย ถ้าเรากำบ่อยๆนึกบ่อยๆสวดบ่อยๆเนี่ย บางทีเรานอนเราก็ฝัน ฝันไปเทศมั่งฝันไปเรียนอาคมมั่งประมาณเนี้ย
ครับ
ฝันไปทำบุญมั่ง
คือในแต่ละวันใน ชีวิตประจำวันให้จิตเรากลับมาอยู่กับพระให้ได้บ่อยๆนะฮะ
ถูก ถูกฮะ ท่านให้ปิดอบายภูมิ
ครับ
ถ้าจิตอยู่กับพระเวลานอนก็ กำพระสวดให้หลับ ทุกครั้ง
ครับ อ่ะแล้วอย่างคนที่เขาทำงานกันอยู่เนี่ยฮะเขาจะทำยังไงให้จิตเขาอยู่กับพระฮะ
เราก็นอนตอนนอนไง ก็ตอนนอนไงทุก
หมายถึงช่วงกลางวันอย่างเงี้ยนะฮะ
กลางวันก็กำผ้าเดินไปเดินมาขับรถก็ มองภาพพระอยู่หน้ารถแล้วก็สวดไปเลย
อื
แล้วก็แผ่ไป
ม ครับ
คือเนี่ยเรา โลกเนี่ยมันติดไม่ได้สมองในยุคนี้มันวัตถุมันเจริญ มันไปติดมากไม่ได้
ครับ
มันต้องเตรียมตัวเตรียมตัวตายด้วยไง
อืม เตรียมตัวตาย
ใช่
เรามาฝึกเตรียมตัวตายกันนะฮะ
ถูกไม่มีใครไม่ตายเลยเนี่ย
ครับ <laughs> ตายต้องฝึกด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ ถ้าไม่ฝึก ถ้าไม่เรียนมันก็ไปทางโลกนะ
ครับ
เวลาออกจากร่างมันจะนึกออกไหม
อืม
นึกไม่ออกเพราะไม่ฝึกไว้คนโบราณเขาจึงไหว้พระสวดมนต์ก่อนนอนเนี่ย เปลี่ยนคลื่น คนโบราณเขามีลางสังหรณ์ เพราะมันมีไม่มีวัตถุวัตถุไม่เจริญ เวลาญาติ ทั้งหลายลูกหลานเนี่ย ดวงไม่ดีเนี่ยเขาจะรู้ เขาจะให้ไปเปลี่ยนคลื่นที่วัด วัดน่ะตัวตัวเปลี่ยนคลื่น
ครับ
ก็ไปสวดมนต์ภาวนา หรือไม่ก็ไปบวช
ครับ
หรือไม่ก็ไปรักษาศีล เปลี่ยนคลื่นจากคลื่นที่ ไม่ดีที่ เปลี่ยนเข้าไปหาพระ
อืม เหมือนอย่างเราเวลาเรามีความทุกข์เราก็ไปวัด
ใช่
มาหาพระ
ถูก
กลับไปก็เอาบรรเทาทุกข์ได้
ปัจจุบันนี่
ครับ
ไปอย่างอื่น ไม่ไปวัด